ສຸກສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກໆທ່ານ ພົບພໍ້ກັບແມ່ນ້ອງຄອມອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນໃນບັນຍາກາດຝົນຕົກຊຸ່ມແຊະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຝົນຕົກລິນແຍບໆໆຢູ່ທາງບ້ານແມ່ນ້ອງຄອມ. ຫວ່າງໃດນີ້ກໍລິນແຮງເຕີບ. ງອຍຊານຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຫຼຽວເບິ່ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຟ້າມືດຄຶ້ມສະຫຼົວ ໂອ້ຍເນາະ ຈະແມ່ນມີຄວາມສຸກຫຼາຍ ຊີວິດຊາວໄຮ່ຊາວນາເຮົາ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງເຂົ້າຄົວໃນວັນຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງຄອມຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຄັ້ວລາບປາ ກິນເຂົ້າເຊົ້າກັບເຖົ້າແມ່ສອງຄົນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າຄົວນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄປ ເຂົ້າມາຄົວ ຕອນນີ້ຍັງໄດ້ໄຕ້ໄຟຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄັ້ວລາບປາເນາະພີ່ນ້ອງ ມີທັງລາບແບບຈ້ຳຊອຍ ທັງລາບແຫຼວ ຂົ້ວໃສ່ກັນເລີຍ. ລາບປານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດເອງດອກພີ່ນ້ອງ ພໍ່ເຖົ້າຄອມເພິ່ນໄປເຮັດຢູ່ເຮືອນດອງຫຼານສາວຢູ່ບ້ານນາການພຸ້ນເນາະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າແບ່ງໃຫ້ ມັນເຫຼືອຢູ່ເຫຼືອກິນຮັບແຂກຫັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າແບ່ງໃຫ້. ສຳລັບງານດອງແທ້ໆລະແມ່ນມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມື້ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນ ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງຄອມບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີຜູ້ຢູ່ນຳລູກຊາຍ ກໍຊິເອົາລູກຊາຍໄປກໍລາວດື້ ໄປກໍບໍ່ພໍໄດ້ເຮັດວຽກ ພໍດີໄປເປັນຜູ້ກໍ່ກວນໃນງານ. ມີແຕ່ພໍ່ເຖົ້າຄອມເພິ່ນໄປເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແມ່ນ້ອງຄອມຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ງານດອງອັນບ່ອນອັນຄ່າດອງ 100,000 ບາດ ທີ່ແມ່ນ້ອງຄອມໄປຖ່າຍຄລິບມື້ສູ່ຂໍນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ມື້ນີ້ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໃນງານມາໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເຮົາເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງຢູ່ຄລິບຂອງບ່າວຝັ່ງລາວເອົາ ເພາະວ່າບ່າວຝັ່ງລາວເພິ່ນແນ່ນອນເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ໄປປະຈຳການຢູ່ຫັ້ນຢູ່ແລ້ວ. ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງຄອມມື້ນີ້ມາກິນລາບປານຳແມ່ນ້ອງຄອມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄລິບງານກໍກິນລາບປານຳກັນເດີມື້ນີ້. ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິມີການວັດແທກເນື້ອທີ່ດິນປຸກສ້າງໃນບ້ານແມ່ນ້ອງຄອມ ແລະ ມື້ນີ້ຖ້າວ່າມີໂອກາດງາມຍາມດີ ເພິ່ນໄດ້ມາແທກໃນເຮືອນເຮົາ ກໍຊິຖ່າຍຄລິບລົງໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ສຳລັບການວັດແທກເນື້ອທີ່ດິນທາງຝັ່ງລາວ ມີຄ່າ ອັນນີ້ເປັນພາກລັດລົງມາແທກໃຫ້ເນາະ ຊິໄດ້ເສຍຄ່າທຳນຽມບໍ່ ຊິໄດ້ເສຍຄ່າຫຍັງແດ່ ເພິ່ນຊິເຮັດແບບໃດ ຈັ່ງຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ ຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຄົວສາກ່ອນ. ໂງ່ມາບັດນີ້ສຸກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย ลักซีมหลังกล้องดอกว่า คั้วลาบปลาฮ้อนๆ พี่น้อง นี่ผักกับ มีผักติ้ว ผักหูเสือ อันนี้ผักขะเม็กบ้าน แล้วแหละพี่น้อง มื้อนี้พาข้าวเช้าเฮามีนึ่งหมากอื้อ คั้วหมู คั้วลาบปลาพี่น้อง แล้วก็ผักปลอดสารพิษ ผักจากธรรมชาติเนาะ คือผักติ้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ ย่าลูกย่าหลานเอ้ย กินข้าวนำแม่ตอนเช้าเด้อ หาก็ขึ้นมาจะทำงาน ขุดดินฟันไม้ ออกกำลังกาย นึ่งหมากอื้อ อันนี้ลาบปลา อันนี้คั้วหมู อันนี้ผัก ผักติ้ว นี่ มาเด้อ ย่าลูกย่าหลาน กินข้าวร่วมแม่เบิดทุกคนเด้อ ผู้หน้าผู้ตา ทั้งนอกทั้งใน ทั้งเหนือทั้งใต้ ผักหูเสือ อันนี้ หูเสือ อันนี้
หูเสือบ่
หูเสือ ผักหูเสือแนวมัน ชื่อมัน
อ้าวๆ กิน กินแม่ สวยแล้ว
เด้อ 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 ข้าวขาวๆ นี่
ข้าวหามีสองติ๊บ ติ๊บหนึ่งอุ่นข้าวเย็น ติ๊บหนึ่งข้าวหม่า กินตัวใดก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน
กินผักติ้วกับลาบปลานำแม่เด้อ
สวยแล้วมื้อนี้ อันน่ะ 8 โมง 9 โมง
อันยาลูก อันยาหลาน กินข้าวกับผักติ้ว คุยลาบ
8 โมง 9 โมงยังไต่ไฟอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฝนตก
นี่ขั่วหมู หมูขอบเคินในงานแต่ง เขาเจ้าปันให้ พอเขาบอกว่าเอากระยา ยังมีคนแบ่งห่อให้ว่ะ เขาเจ้าห่อให้ก็เลยเอา
อันนี้ยังกินนะ
ลาบปลา
อ๋อ
ลาบปลานี่ทั้งลาบแล้วลาบ
มันคือแซ่บ ทั้งก้อย กระโดดแท้ อันนี้คำเขา ยายกินให้เบิด โอ้ย กินน้ำออกก่อน
เขาเจ้าใส่ขี้อินบ่ คือขมอำลำนั่นแหละ บ่เผ็ดบ่
ใส่กะทิแซ่บ กินน้ำพร้อมกับข้าว ยายกินน้ำกับข้าว
น้องคอมนอนตื่นสวยพี่น้อง ลิ
มาเด้อมาเด้อคอมเอ้ย
นอยู่ในห้องอ่อมๆมื้อนี้พ่อเพิ่นไปซอยเวียกงานดองคือเก่าพี่น้องเอ้ยอู้ยมีแต่ดองกับดอง
มื้ออื่นนี่ก็ต่ออีก
ต่อเลยมื้อแลงนี่แหล้ว มาแต่ดองนาการมื้อนี้ก็สิเข้าไปดองนาโมงไปดองอันร้านยายเงิงนี่พี่น้อง
โอ้
มื้อนี้ค่ะ <laughs> ตอนแรกก็สิเข้าไปหามื้ออื่นเช้าก็ไปอีกตั้งแต่12โมงกลางคืนพู้นล่ะ มื้อนี้ก็ไปตั้งแต่12โมงกลางคืนน่ะ
เดือนสี่งานหลาย
บ่ไหวเงินซอยดองล่ะพี่น้องเอ้ย โพด
ผู้เท่าใด
50
ผู้50 50ผู้หนึ่ง200 บาท มันเป็นเงินไทยเขา200
อืม
เป็นเงินลาว50,000งานเร่งได้พี่น้องเอ้ยเดือนสี่มีแต่งานดองลูกๆหลานๆแผ่พายายกวางอีหลีอะลอนี่ เอาผัวเอาเมียสร้างครอบครัวใหม่ คำคูณ ทางนี้ดีได้
แม่บ่เมื่อบ่แม่
ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง ยายเงิงน่ะเป็นหลานแท้ๆของเฒ่าแม่พี่น้องเป็นลูกของเอื้อยเพิ่น แต่ว่า ลูกของเอื้อยเฒ่าแม่เป็นหลานคิงๆของเพิ่นเนาะยายเงิงน่ะ ยายเงิงยายเขียว ยายทุ่มผู้เสียไปของแกนี่กับแม่น
ท่านได้ทำบุญ แล้วอันนั้นเนี่ยก่อนแล้วบุญประจำปีเฮือนหิงเนี่ยก่อน เพิ่นจังสิแจกข้าวให้เพิ่นเฮ็ดทางให้
และเริ่มแต่มื้ออื่นนี่แหละบุญ
ว่า
บุญเดือนมื้ออื่นนี่แหละ
ว่าแหละ เขาจะมาแซ่บแท้
อืม นึ่งมื้ออื่นนี่ไว้กินหลังอาหาร <laughs> ไว้กินหลังอาหารเป็นของหวาน
ของหวาน
อืม
ออกกำลังกายนี่ลูกนะหลานเอ้ยเคยเห็นมาแต่น้อยเท่าใหญ่ฟ้าบ่ได้ ว่างบ่เป็น
เอาเลยพักให้เนี่ยแม่ พักโคพักให้หมดแล้วว่าในใดเนี่ย
ผักให้
พักให้เกิดจากธรรมชาติ
มันจะของธรรมชาติเลย
ของบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น บ่มีสารเคมีพี่น้อง
มาเด้อคอมมิคอมเตอร์มาเด้อ ลูกชาวนา แม่เฒ่ากับชาวนาพ่อเฒ่ากับชาวนา คุณชาวนา
มาแล้ว <laughs>
มีแต่สกุลชาวนา มีเกลือดำเกลือแหล่
แซ่บๆเนาะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้มื้อฝนตกพี่น้องเอ้ยหลังจากอัดคลิปเฒ่าแม่ออกกำลังกายแล้วผัดมาฝนตกอาดๆอีก เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอโจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปอีแม่จะสาดน้ำลงในหันบ่คะน่ะ
ห่วย แต่ว่ามันเบิด ก็ตักเอาใหม่
<laughs> บ่กินเบิดว่าซั่น ตักเอาใหม่ เอาสำหรับคลิปนี้ขอโจะไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป มื้อหน้าจั่งกินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วยกันอีกพี่น้องสำหรับคลิปนี้
กินกล้วยห่วมหวีอีก
สบายดี
กินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมก้านอีกหามน้ำคนละระวังแล้วมันไกลกัน
<laughs>
ให้พี่ไว้